เลือกผู้ว่าจากอะไรคะถ้าเกิดเป็น
อาจจะดูนโยบายที่เราสนใจว่าแบบน่าสนใจหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ก็เหมือนเขาอะแหละค่ะ
แล้วมีผู้ว่าในดวงใจไหมคะว่าอยากจะเลือกใครคิดไว้ในใจ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ยังเป็นตัวเลือกอยู่
ใช่ค่ะก็รอดู
เราดูจากนโยบาย
ใช่ค่ะว่าแบบน่าสนใจอะไรหรือเปล่า
เน้นอะไรเป็นพิเศษไหมคะอยากให้เน้นอะไร ส่วนใหญ่ถ้าเกิดในใจเลยอยากให้เน้นนโยบายเรื่องอะไร
ก็เรื่องการแก้ปัญหารถติดอะไรเงี้ยค่ะใช่เพราะมันเป็นปัญหาที่แบบแก้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามาถึงวันที่3 มีนาจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไหมคะ
ก็คงจะไปอะครับ
ค่ะ
ก็เอานโยบายหลักๆเขาเกี่ยวกับการเดินทางอันเนี้ยครับเช่น พวกอยากให้มีพวกอะไรที่ช่วยให้เดินทางสะดวกขึ้น อย่างเช่นระบบขนส่งมวลชนอย่างเงี้ยครับอยากให้ทั่วถึง เอาน่าจะเป็นผลงานที่เขาเคยมีนะครับแล้วก็นโยบายที่น่าจะเป็นความจริงได้นโยบายที่แบบว่าสามารถที่จะทำได้จริงเลยอะครับตอนนี้ก็ยังดูดูอยู่เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าดูจากว่าแต่ละคนก็มีนโยบายที่จะคล้ายๆกันจะดูความแตกต่างของแต่ละคนว่าตรงไหนที่ดูแล้วแตกต่างแล้วเป็นจริงได้ครับ
นี่เป็นเพียงเสียงส่วนหนึ่งจากเสียงสะท้อนของพนักงานออฟฟิศย่านซอยเฉยพ่วงตึกซันทาวเวอร์ถนนวิภาวดีรังสิตที่อยากให้พ่อเมืองคนใหม่รีบเร่งในการแก้ไขปัญหาจราจรเป็นอันดับหนึ่งเนื่องจากได้รับผลกระทบอย่างหนักเพราะพวกเขาต้องเดินทางมาทำงานตั้งแต่เช้าและกลับบ้านในเวลาเย็นซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเวลาเร่งด่วนที่การจราจรติดขัดเป็นอย่างหนักแต่ก็เชื่อว่าผู้ว่าในดวงใจของตนก็จะสามารถเข้ามาแก้ไขปัญหาที่ตนเองประสบอยู่ได้อย่างเรียบร้อยและได้จริงมนุษย์เงินเดือนอย่างพวกเขาจึงต้องฝากความหวังไว้กับผู้ว่าคนใหม่ขณะเดียวกันหลายคนก็บอกว่ามีผู้ว่าคนใหม่ในดวงใจอยู่แล้วเพราะเชื่อมั่นในนโยบายและคงไม่เปลี่ยนใจจนกว่าจะถึงวันเลือกตั้ง ขณะที่บางคนต้องการให้ผู้ว่าคนใหม่แก้ไขปัญหาความสะอาดของเมืองรวมถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเช่นการติดไฟส่องสว่างเพื่อความปลอดภัยในการสัญจรโดยเฉพาะในตรอกซอกซอยที่เปลี่ยวและเสี่ยงต่อการเกิดอาชญากรรมเสียงสะท้อนเหล่านี้จะเป็นจริงขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อทุกคนตระหนักถึงหน้าที่ในการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่นอนหลับทับสิทธิ์และเมื่อได้คนที่ต้องการเลือกเข้ามาแล้วประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบการทำงานของนักการเมืองว่าเป็นไปตามคำสัญญาที่ได้หาเสียงไว้ได้หรือไม่ ทีมข่าวการเมืองสปริงนิวรายงาน